ฉันจะบอกว่าเมนูอ่ะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวก็จริงใช่ป่ะแต่เมนูอ่ะเขาเอามาแยกแบบด้วยความที่เขามีแบบหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูไก่อบไก่กรอบแล้วคือเขาเอามาทำทั้งบะหมี่ทั้งข้าวข้าวต้มยังมีเลยแกแล้วเมนูเยอะมากนี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเมนูเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วดูโลโก้นางหมูกรอบปะป๊าเก้าสิบเดซิเบลคือกรอบฟันแตกเก้าสิบเดซิเบล สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ channel เกียแซบนะจ๊ะ
เกี้ยแซบ
วันนี้เว้ยพี่เกียมาอยู่ที่โชคชัยสี่แกจำได้ป่ะฉันเคยโพสต์ใน Facebook เลยอย่างเงี้ยคือร้านบะหมี่อยู่ร้านหนึ่งเว้ยร้านเขาอะดูเหมือนเบเบนะอยู่ตรงนี้เองนี่เขียนว่าราชาบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบดูธรรมดาใช่ป่ะแต่แบบว่ามันไม่ได้ธรรมดาเว้ยแกเพราะว่าฉันไปกินมาแล้วฉันแบบ happy ปลื้มปิ่มเป็นร้านที่ฉันยอมแบบว่ากินหลังหกโมงเย็นแกคิดเอาละกันเพราะปกติฉันจะไม่ค่อยกินหลังหกโมงเย็นใช่ป่ะแต่ร้านนี้เขาเปิดประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงนี่คือกำลังเริ่มตั้งร้านแต่ความเด็ดของเขาอะถ้าเกิดเธอหาในในในแอป Delivery อะเขาจะเขียนว่าราชาบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบหมูแดงไม่ใช่จ้ะเธอต้องหาคำว่าปะป๊าหมูกรอบเก้าสิบเดซิเบลอ่ะชื่อแปลกไปอีกเดี๋ยวไปถามกันว่าทำไมถึงแบบว่าชื่อว่าปะป๊าหมูกรอบเก้าสิบเดซิเบลเราไม่ได้แบบมีแค่บะหมี่เกี๊ยวแล้วขายหมูแดงหมูกรอบหมูกุนเชียงแค่นั้นนะมีไก่กรอบมีไก่อบมีหลายสิ่งให้เลือกสรรและแทนที่จะมีแค่บะหมี่อย่างเดียวมีข้าวมียำไก่แซ่บเอาทุกอย่างมาทำเป็นยำแซ่บหมูกรอบยำแซ่บก็ได้ราดบะหมี่แกเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูมีหมดงั้นเดี๋ยวเดินไปเลยดีกว่าตอนนี้พี่เกียร์อยู่ที่โชคชัยสี่ซอยสามสิบสามนะร้านนี้เปิดตอนเย็นๆเป็น vlog สั้นๆกินเบาๆสัก สี่ห้า อย่างพอไหวไหมโต้ง โต้งหัวเราะอีกแล้วอะทำไมตากล้องฉันทุกคนเดี๋ยวเดียวเวลาฉันถามอะไรไปว่าไหวไหมไหวไหมทุกคนก็จะแบบ <laughs> หัวเราะอย่างเดียวไม่สนใจกูเลยอ่ะไปเดี๋ยวไปที่ร้านนี่ราชาบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบหรือป้าป๊าหมูกรอบเก้าสิบเดซิเบลไป ว้าว เธอเธอดูร้านนี้เนี่ยคือน่ากินมากเธอเนี่ยดูหมูแดงหมูกรอบนี่ไก่กรอบกุนเชียงแล้วประเด็นคือห้าโมงครึ่งเพิ่งตั้งร้านคนเต็มร้านแล้วจ้าเดี๋ยวฉันต้องรีบรีบคุยกับป๊าก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รีบไปหาที่นั่งสวัสดีครับป๊า
สวัสดีครับ
ป๊าครับทำไมร้านนี้ถึงแบบชื่อว่าหมูกรอบป๊าป๊าเก้าสิบเดซิเบลอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาเครื่องวัดไปวัด เก้าสิบ เดซิเบล ก็เลยตั้งชื่อหมูกรอบปะป๊า เก้าสิบ เดซิเบล
อ่า อ่าแล้วไอ้เก้าสิบ
ครับ
เดซิเบลนี้มาจากอะไรหมูกรอบป่ะป๊า
ใช่ครับ
อันนี้คือกรอบแบบเก้าสิบเดซิเบลเลย
ใช่ครับ
กรอบฟันแตกไหมจ๊ะป๊า
ครับ <chuckles> ต้อง ต้องลองแล้วครับ
<laughs> ป๊าบอกว่าต้องลองแล้วก็คือเมนูป๊าจะค่อนข้างมีหลากหลายถูกป่ะครับก็คือแบบว่านอกจากบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงมันก็จะแบบมีต้มยำมียำแซ่บมีอะไรด้วยถูกไหมครับ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวดูป๊าทำไปก่อนเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะแล้วก็สั่งเลยแล้วเดี๋ยวเธอก็ดูป๊าเขาทำแล้วกันฉันทิ้งตากล้องไว้ insert ดูตอนป๊าเขาลวกบะหมี่ดูหมูกรอบป๊าดูนู่นดูนี่แล้วเดี๋ยวดูว่าอาหารน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวฉันไปนั่งโต๊ะแล้วฉันสั่งก่อนโอเคนะป๊าครับเดี๋ยวขอนั่งก่อนแล้วสั่งกันนะ
ครับผม ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ ฉันจะบอกว่าเมนูอ่ะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวก็จริงใช่ป่ะแต่เมนูอ่ะเขาเอามาแยกแบบด้วยความที่เขามีแบบหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูไก่อบไก่กรอบแล้วคือเขาเอามาทำทั้งบะหมี่ทั้งข้าวข้าวต้มยังมีเลยแกแล้วเมนูเยอะมากนี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเมนูเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วดูโลโก้นางหมูกรอบปาปาเก้าสิบเดซิเบลคือกรอบฟันแตกเก้าสิบเดซิเบลไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมาเป็นร้านเดี่ยวเราไม่ควรจะสั่งจานเดียวเราสั่งแบบผสมผสมหลายๆอย่างนี่จานแรกสั่งนี่ข้าวยำไก่อบบวกไก่กรอบนะหกสิบบาทหนึ่งอย่างนะแล้วก็เกาเหลาต้มยำหมูกรอบอีกหนึ่งอย่างนะหกสิบบาทบะหมี่เกี๊ยวหมูยำแซ่บหมูแดงหมูกรอบแห้งอันนี้เจ็ดสิบบาทเมนูประจำฉันเลยอันเนี้ยเพราะว่าฉันถ่ายรูปตอนนั้นใน Facebook อ่ะก็คือหาเมนูนี้แหละนะแล้วก็นี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงเกี๊ยวกุ้งหมูแดงนี่หกสิบบาทข้าวต้มไก่ทอดแกข้าวต้มไก่ทอดยังมีห้าสิบบาททั้งหมดห้าอย่างลายมือไม่สวยนะปกติเพิ่งเขียนให้ลายมือฉันเองดูไม่สวยเลยดูดิอะ โอเคงั้นเอาแค่นี้ก่อนมากับโต้งสองคนห้าอย่างพอนะโต้งเนาะเราไม่กินเยอะเราเบาๆสองคนห้าอย่างโอเคแหละกรุบกริบนะอ่ะโอเคแค่นี้ก่อนครับ
Wow. Wow. Wow.
เธออีโต้งอ่ะมันถ่าย insert ซะจนแบบว่าไก่ไม่กรอบหมูไม่กรอบเลยแน่เลยอ่ะแต่แบบว่าแกก็ยังน่ากินเริ่มจากที่เบเบก่อนป่ะเกี๊ยวกุ้งหมูแดงเกี๊ยวกุ้งหมูแดงอันนี้ฉันจำราคาไม่ได้แล้วนะเธอเธอไปดูตอนต้นว่าฉันสั่งอะไรไปบ้างอันนี้คือหมูแดงเกี๊ยวกุ้งอันนี้ดูเกี๊ยวกุ้งเป็นลูกๆนี่ ลูกใหญ่อยู่เห็นป่ะลูกใหญ่อยู่นะเกี๊ยวกุ้งอ่ะนี่แล้วก็เป็นหมูแดง พอเราหลุดจากเมนูเบเบไปแล้วมาที่เมนูเบาๆบ้างข้าวต้มข้าวต้มไก่กรอบจนตอนนี้เกือบจะไม่กรอบแล้วแกร้านบะหมี่เกี๊ยวไข่ข้าวต้มด้วย <laughs> ดูดิอันนี้คือเราเลือกได้นะว่าจะเป็นข้าวต้มหมูกรอบไก่กรอบไก่อบหมูแดงได้หมดเลยเธอนี่ เลิศปะล่ะอันนี้คือข้าวต้มแล้วเอาไก่กรอบมาโปะ มาต่อกันที่ต้มยำแซ่บๆอันนี้ต้มยำหมูกรอบหมูกรอบแน่นๆจุกๆนั่งกินไปก็ฝนฟ้าร้องไป เห็นไหมหมูกรอบ เดี๋ยวต้องรีบกินแกฝนจะตก มาที่จานที่สี่ที่แบบเป็นเมนูเด็ดๆอีกสักจานหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้กินคราวที่แล้วอันนี้เป็นยำไก่แซ่บเป็นยำไก่กรอบกับไก่อบผสมกันอันนี้เป็นพิเศษนะเพราะใส่ทั้งไก่กรอบแล้วไก่อบด้วยแล้วดูดิแก น่ากินป่ะ โคตรน่ากินอ่ะแล้วดูไก่แบบ แล้วมันมีกากแบบกากทอดอ่ะมันเลิศตรงนี้ นั่งกินไปฟ้าแลบแปรบแปรบฉันจะรอดไหมเนี่ยวันนี้และจานสุดท้ายอันนี้เป็นเมนูที่มาทีไรก็สั่งเพราะว่ากินได้จานเดียวก็เลยแบบมันเยอะมากอยู่แล้วอันนี้เป็นยำแซบหมูกรอบกับหมูแดงผสมกันแล้วใส่เกี๊ยวหมูแล้วโรยบนบะหมี่แห้งเธอนี่ นี่หมูแดงเนี่ยหมูแดงเห็นปะ หมูแดงหมูกรอบหมูกรอบเนี่ยหมูกรอบเนี่ยเธอมันเลิศขนาดไหนแล้วบะหมี่บะหมี่ก็ลวกดีเนี่ยเธอดูบะหมี่ดีมากเห็นปะ เห็นปะแล้วขอเป็นเกี๊ยวหมูเพราะวันก่อนมากินเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งแล้ววันนี้อยากสั่งให้ดูแต่วันนั้นที่กินอ่ะสองอย่างเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยชอบเกี๊ยวหมูมากกว่าทำเวลาจ้ะฟ้าร้องคลืนๆจริงๆอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวเรากินก่อนเดี๋ยวเอาอะไรก่อนดีอะเอานี่ข้าวต้มแม่ข้าวต้มข้าวต้มไก่กรอบมา นี่ข้าวต้มไก่กรอบเธอชิ้นบักเอกนี่ ชิมเลยนะจ๊ะ เข้าปากยังไงวะเนี่ย ชิ้นโคตรใหญ่หนึ่งสองสาม มันเลิศตรงไหนหรือเปล่ามันเลิศตรงที่เขารู้จักคือเขาเอาตัวน้ำซุปของบะหมี่เกี๊ยวอะมาใส่เป็นน้ำข้าวต้มกลิ่นยังมีความเป็นแบบน้ำต้มหรือเกี๊ยวน้ำหรือซุปบะหมี่เกี๊ยวเลยแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีเพราะว่ารสชาติอะมันหอมแบบหัวไชเท้าหอมแบบเครื่องตุ๋นอยู่แล้วอะแล้วข้าวกำลังดีเป็นการเพิ่มมูลค่าของร้านด้วยแกเขาฉลาดตรงนี้เพราะเดิมเป็นร้านแบบราชาบะหมี่เกี๊ยวธรรมดาอย่างเงี้ยเขาเพิ่มเครื่องเพิ่มเมนู แล้ววนในเครื่องที่มีอยู่นิดหน่อยสลับไปสลับมาขายได้เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเมนูแกเอากระนางสิป๋าเนี่ยฉลาดจริงๆแล้วลูกชายลูกสาวเขาเขาช่วยคิดแกแกอันนี้ดีขอข้าวต้มอีกคำหนึ่งชอบน้ำซุปข้าวต้มมากน้ำซุปดีเลยล่ะ ชอบไก่ทอดก็ดีกรอบเนื้อไก่นุ่มจริงๆมาต่อที่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหมูแดงอาจจะเบเบฉันกินเกี๊ยวกุ้งโชว์อย่างเดียวนี่เธอเขาก็จะมีกุ้งอยู่ข้างในมีหมูสับกับกุ้งผสมผสมกันอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งเห็นป่ะก็ not bad แต่ชาน่าอย่างที่ฉันบอกว่าฉันชอบเกี๊ยวหมูมากกว่า ก็อร่อยดีนะแต่ชอบเกี๊ยวหมูมากกว่ามาที่เราดีข้าวไก่กรอบมะไก่กรอบแบบว่ายำข้าวยำไก่แซ่บใส่ไก่อบด้วยมาเลยมา มีหอมแดงมีไก่กรอบมีไก่อบนี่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  ขอข้าวนิดนึงนะไม่มีข้าวติดมาเลยเนี่ย เออเห็นป่ะน่ากินขนาดไหนอันนี้ทั้งไก่กรอบทั้งไก่อบในคำเดียวกันรักพี่เสียดายน้องจ้ะหนึ่งสองสาม น้องไม่รักฉันน้องหล่น อยากจะบอกว่ายำแซ่บร้านเนี้ยคือดีมีความจัดจ้านไก่นุ่มอยู่แล้วแล้วเวลากินเข้าไปอ่ะมันมีทั้งกากไก่กรอบๆอ่ะที่เป็นกากแป้งอ่ะแล้วมีตัวไก่กรอบแล้วมีตัวไก่อบแล้วมันเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับอยู่ในปากรสชาติของยำฉันต้องบอกเลยว่าดีเพราะอะไรมีความเปรี้ยวนำแล้วหวานตามเผ็ดจางๆลอยมาแต่เผ็ดนะไม่ใช่ไม่เผ็ดนะแต่หอมกลิ่นข้าวคั่วมากคือเอาจริงถึงอะเครื่องเขาถึงเพราะฉะนั้นยำแซ่บร้านเนี้ยฉันมากินครั้งที่สามแล้วฉันติดใจฉันเลยต้องมาตามมาถ่ายอะเลยแบบอยากจะบอกว่ายำแซ่บร้านเนี้ยเลิศเลิศจริง มาที่ยำหมูกรอบยำหมูกรอบเดี๋ยวดูหมูกรอบฉ่ำไหม หมูกรอบนางฉ่ำไหม ฉ่ำโบ๊ะอันนี้ฉ่ำโบ๊ะ แต่คิดว่าคงไม่กรอบแล้วคงไม่ถึงเก้าสิบเดซิเบล น้ำต้มยำจัดจ้านมากร้านนี้ทำทั้งยำแซ่บทั้งน้ำต้มยำค่อนข้างจะจัดรสจะออกเปรี้ยวนำก่อนเลยเค็มตามหวานตามแล้วเผ็ดหอมๆคือถึงเครื่องรสมือดีรสมือดียำดียำดีเลยแหละมาที่เมนูโปรดที่สุดของฉันบะหมี่เกี๊ยวหมูแล้วก็ใส่แบบหมูแดงหมูกรอบยำแซ่บราดลงไปเลิศ เนี่ยดูสิ ไม่น้อยเธอ นี่เดี๋ยวฉันดึงเส้นให้ดูก่อนนะแล้วฉันค่อยลงไปคลุกต่อนี่เธอเส้นไม่น้อยเธอ เธอนี่คือเส้นแล้วเธอโต้งลงไปดูนี่เครื่องคืออยู่ข้างล่างเห็นไหมนั่นคือเครื่องเธอแน่นไหมโคตรแน่นจริงๆเห็นป่ะคือแบบไม่ห่วงเครื่องอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเครื่องแบบ หมูแดงหมูกรอบที่เป็นยำแซ่บเนี่ยเห็นป่ะฝั่งนู้นฝั่งนี้มีอีกแล้วมีเกี๊ยวอยู่ฝั่งนี้อีกสามลูกนี่ นี่แล้วก็เกี๊ยวหมูอีกสามลูกนี่ เห็นป่ะ คือแบบอ่ะเอาขึ้นมาพูนๆอ่ะขึ้นมากองๆอ่ะบะหมี่อ่ะเนี่ยเธอรู้สึกไหมอันเนี้ยแกดูคุ้มป่ะคุ้มนะเว้ยราคาดีเครื่องแน่นมากเนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย บะหมี่เยอะเครื่องแน่น อ่ะ ไม่แปลกใจอย่างกับแบบแรงลงร้านเปิดปุ๊บคนรอต่อคิวแอป Delivery คนนั่งเต็มทุกโต๊ะเธอคือถ้าเกิดเธอมา late อดกินหรือถ้าเกิดไม่อดกินต้องรอนิดนึงอ่ะงั้นคลุกต่อแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูว่าจานเนี้ยฉัน love ขนาดไหนมา เธอเป็นไง จุกจุก นี่คือแค่ทั้งหมูแดงทั้งหมูกรอบอ้ายหมูกรอบฉันตกอีกแล้วอ่ะ มันไม่เป็นใจเลยวันนี้ฉันจะบอกเลยเพราะว่าเครื่องมันแน่นมาก กินเลยโชว์นานก็เดี๋ยวหล่นอีกหนึ่งสองสาม ฉันชอบความยำแซ่บร้านนี้มากเป็นเมนูที่สั่งบ่อยสุดคือถ้ามาก็คิดว่าคงจะสั่งเมนูนี้ตัวยำแซ่บแต่อยากจะอยากกินข้าวหรือจะอยากกินบะหมี่ก็อีกเรื่องนึงแต่กินบะหมี่เลิศอยู่นะแกไม่เคยกินไม่เคยมีใครคิดว่ามันเข้ากันโคตรเข้ากันเมนูที่สองที่คิดว่าคราวหน้ามาก็จะลองข้าวต้มข้าวต้มนางเลิศอยู่ข้าวต้มนางเลิศอยู่ น้ำซุปดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชอบกินข้าวต้มสั่งข้าวต้มจะโปะหมูกรอบหมูแดงไก่กรอบไก่อบได้หมดเลยได้หมดเลยแต่ถ้าชอบกินบะหมี่หรือกินข้าวก็ได้แนะนำเป็นยำแซ่บยำแซ่บเธอจะเอาแบบไก่กรอบกับไก่อบผสมกันหมูแดงกับหมูกรอบผสมกันหรือจะเป็นหมูแดงอย่างเดียวหมูกรอบอย่างเดียวไก่อบอย่างเดียวไก่กรอบอย่างเดียวได้หมดได้หมดจริงๆนะขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปิดจบ vlog สั้นๆง่ายๆอย่างนี้แหละไม่มีต่อไม่มีแถมหรือจะแถมไม่แถม <laughs> กินไม่ไหวอ่ะงั้นขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวปิดจบ vlog เลยวันนี้สั้นมากจริงๆเพราะว่าอยากเป็นร้านที่อยากจะมาแนะนำแล้วรู้สึกว่ามันดีแล้วก็คืออยากให้มาลองชิมกันแล้วอยู่ไม่ไกลมากคือในโชคชัยสี่ซอยสามสิบสามแล้วก็คือแบบเมนูเขาเพิ่มมูลค่าไงคือไม่ใช่มีแค่แบบหมูแดงหมูกรอบแล้วจบเขาทำเมนูแบบทั้งข้าวต้มทั้งข้าวราดมีทั้งยำแซ่บต้มยำเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูหมูกรอบไก่กรอบไก่อบหมูแดงทุกสิ่งอย่างอ่ะงั้นขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนปิด vlog อีกทีหนึ่งแล้วกันนะโอเคจ้ะ จะบอกว่า vlog เนี้ยรีบกินรีบไปเพราะอะไรฝนตกแล้ว เหมือนฟ้าเจ้าไม่เป็นใจ <laughs> กินไปเมฆดำปื๋อเลยเธอเนี่ยแล้วประเด็นคือฝนจะรีบตกงั้นเอาเป็นว่าปิดจบ vlog เร็วๆเลยแล้วกันนะก็คือร้านหมูกรอบป้าป๋า เก้าสิบ เดซิเบลนะก็คือเป็นร้านที่แบบบะหมี่บะหมี่ธรรมดานี่แหละแต่เขาไปเพิ่มมูลค่าซึ่งเขามีไอเดียเอาเมนูเพิ่มเครื่องอีกสักสองอย่างเป็นไก่กรอบกับไก่อบแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าสลับเป็นบะหมี่เป็นข้าวทำยำแซ่บทำเอาที่เรามีอะมาประยุกต์แล้วเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถือว่าเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่แบบสำหรับร้านค้าที่แบบว่าต้องการหาอะไรที่มีความแปลกใหม่เมื่อกี้โต้งกินโต้งยังบอกว่าพี่มันเกินความคาดหมายผมมากเลยบะหมี่ยำแซ่บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอร่อยมากจริงมันอร่อยตรงแบบกรุบกรับกรุบกรับรสมาหมูกรอบเอยหมูแดงเอยหรือไก่กรอบเอยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันอร่อยอะแล้วเธอดูเนี่ยคือคนแบบว่าคนเต็มตลอดเวลาเธอร้านเปิดหกโมงก็จริงห้าโมงครึ่งเขาตั้งร้านคนมานั่งรอ เดลิเวอรี่เยอะมากร้านนี้ฉันไม่ต้องถ่ายคนก็เยอะเอาจริงๆงั้นเอาเป็นว่าปิดจบ vlog เลยแล้วกันซื้อกลับบ้านฝากแม่ด้วยเห็นไหมนี่ซื้อกลับบ้านฝากแม่ด้วยชอบขนาดไหนแต่แนะนำนะว่ายำแซ่บบะหมี่เธอต้องลองอ่ะจริงๆจริงๆอ่ะโอเคถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ฉันฉันจะต้องรีบไปแล้วเพราะว่าอะไรฝนตกแล้วจ้าฝนลงเม็ดแล้วจ้างั้นกลับบ้านก่อนนะจ้าแม่รออยู่จ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ